สวัสดีครับ กลุ่มของผมนะครับทำเกี่ยวกับเว็บไซต์บันทึกข้อมูลของพนักงานนะครับนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นหน้า home ของเรานะครับ หน้าหลักนะครับ ในส่วนของเมนู Show Employee นะครับ ก็คือเป็นเมนูที่โชว์ข้อมูลของพนักงานในบริษัทนะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่งข้อมูลที่โชว์เนี่ยก็คือมาจากตัว MongoDB Replica ที่เราได้ทำไว้เลยครับนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นเป็นหน้าโชว์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นตัว edit นะครับ edit employee นะครับ ก็คือเป็นหน้าในการค้นหาพนักงานนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลพนักงาน แล้วก็ลบข้อมูลพนักงานนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็มีทำการเขียน back end front end นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับตัว MongoDB Replica เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะทำการค้นหา ไอ ดี ของพนักงานนะครับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมค้นหา ไอ ดี ของคนนี้นะครับเปิดค้นหานะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ไปทำการดึงข้อมูลมาจากตัว Database หรือว่าตัว MongoDB ของเรานะครับ ซึ่งเราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับนะครับนะครับ ก็กดแก้ไขนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนว่าสามารถบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูในตัว MongoDB Replica ของเรานะครับ ว่าข้อมูลเนี่ยได้เข้ามาแล้วหรือยังนะครับ ได้ทำการแก้ไขแล้วหรือยังนะครับ เมื่อกี้เราทำการแก้ไข ไอ ดี ศูนย์สองแปด ไปนะครับนะครับ ไอ ดี ข้อมูลที่เห็นก็คือตามที่เราได้แก้ไขไปเลยครับนะครับ ซึ่งสังเกตดูด้านซ้ายมือนะครับ ตัว host เราจะมี สาม ตัวนะครับ เพราะว่าเราทำการ Replica ทั้งหมด สาม สาม database นะครับ ซึ่งเราจะให้ตัวพอร์ตตัว สองเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยเป็นตัวพอร์ตหลักนะครับ แล้วก็พอร์ต สองเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ สองเจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็นตัวพอร์ต secondary นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพอร์ต หนึ่งแปด มีปัญหาปุ๊บเนี่ยตัว database เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้ตัว หนึ่งเก้า กับ สองศูนย์ แทนนะครับ ซึ่งนี้ก็คือเป็นความสามารถของตัว replica set นะครับนะครับ เราใช้เป็น สาม node นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลองลบ ไอ ดี ศูนย์สองแปด คนนี้ออกไปนะครับ ก็ทำการลบข้อมูลปุ๊บนะครับนะครับ เราก็กลับไปดูที่ database นะครับ เรา refresh หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เราทำการลองหาดูครับ ศูนย์สองแปด นะครับ ไม่มีนะฮะนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าโดนลบออกไปแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็ทำการลบออกจากตัว database ครับ ซึ่งเรามีอ่าเรามีเรามีค้นหา มีแก้ไข มีลบแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการเพิ่มข้อมูลครับ เราก็จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ เราลบสองแปดไปครับ เราก็เพิ่มสองแปดกลับไปนะจริงๆเพิ่มเป็นอะไรก็ได้นะครับ ครับ นะครับ ก็มี auto complete เล็กๆน้อยๆขึ้นมาให้นะครับ เพื่อได้กรอกง่ายขึ้นนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตรง register ไปเลยครับ นะครับ ระบบก็แจ้งเตือนว่า success นะครับ เราก็ไปดูในตัว MongoDB Replica ของเรานะครับ ว่าข้อมูลมาหรือยังนะครับ นะครับ ข้อมูลที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรหัสศูนย์สองแปด นะครับ นะครับสู่เปลี่ยนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวการทำงานของระบบนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ การเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ครับ CRUD อะไรเป็นยังไงนะครับ Backend Frontend นะครับ แล้วก็ตัว Replica นะครับ ก็ทำการเรียบ จัดการเรียบร้อยนะครับ ครับก็ กลุ่มของผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ